โอเค วันนี้ก็ต้องสวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมกัน Top Gamer TV S Sport เจ็ด ก็สำหรับวันนี้ผมเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนเอ่อเปิดโหมด Creative กับ แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นโหมด Survival ผมหรือโหมดเอาชีวิตรอดในนี้ผมมาเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลยนะผมครับ กดกด map ที่ผมสร้างไว้นะผมครับ เดี๋ยวเรารอ map ที่เราสร้างไว้ก่อนนะผม โอเคครับ มันมาแล้วผมนี่นี่นี่ครับ มันจะ lag ๆหน่อยนะผม แล้วก็โปรแกรมอัดคลิปผมแม่งเป็นอะไรไม่รู้ผมแม่งเด้งๆเลยผมไอไอ เอช ยู ดี ด้านข้างผมครับ ก็สังเกตว่าตอนเนี้ยผมยังเป็นโหมด Survival อยู่ผมหรือโหมดเอาชีวิตรอดใช่ไหมครับคนเห็นหัวใจไหมครับนั่นแหละซึ่งหมายความว่าถ้าผมกระโดดลงไปเนี่ยมีตายแน่นอนผม โหมด Creative ก็คือเป็นแบบสร้างสรรค์ครับแบบอมตะคือเหมือนมันสูตรโกงผมก็ เท่าที่ผมดูนะคือไอเกมเนี่ยผมไอเขาเรียกสอนเปลี่ยนโหมดเนี่ย หรือโหมดเกมเนี่ยผมผมเห็นต่างชาติเขาทำกันบางคนนะแล้วคนไทยแบบเคยสอนนะแต่ว่ามันมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วอะเออแล้วก็ Minecraft เวอร์ชันใหม่ผมไม่เห็นไม่ไม่เห็นมีคนทำเลยนะไม่มีใครออกมาสอนเลยก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นคนไทยคนแรกที่จะออกมาสอนผมก็อันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสอง ผมก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของมันเลยผมนะเดี๋ยวเรามาสอนกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมหากูจะขึ้นมันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะกูขึ้นตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอเคขึ้นได้ครับ ตรงนี้มันแคบเกินผมเดี๋ยวกูตกลงไปตายผมรอแป๊บเดียวผมกูเอากูเอาตัวขึ้นไปก่อนผมโอเครอแป๊บนึงครับนี่มาแล้วผมนี่ นี่เราก็ขึ้นไปตรงนี้ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูผมอ่ามา อ่าต้นไม้เพียบสังเกตว่าตอนนี้ผมถ้าถ้าผมเดี๋ยวดำน้ำดำน้ำให้ดูครับดำน้ำตอนนี้ก็ยังยังแบบต้องกั้นหายใจนะครับเออ โอเคมาเดี๋ยวเรามาสอนเปลี่ยนกันเลยครับใช้สูตรนั่นแหละผมโอเค วิธีการเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดครีเอทีฟก็ทำง่ายๆครับก็ กด อี เอส ซี ครับมันจะอยู่หน้าเมนูผม ให้เราทำการกดเนี้ย Open to LAN ผม แล้วก็ ไอ้ Survival เนี่ยไม่ต้องไปกดเลยมาไม่ต้องไปกดมันครับให้เราทำการกดเนี่ย เปิดครับอ่า อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมันนะผมเพราะว่าเรากด Allow Change On แล้วใช่ไหมครับก็กด Start LAN World ผม อ่าเรากดปุ๊บ จากนั้นให้เราทำการ กดที่คีย์บอร์ดครับปุ่มตัว T ผมครั้งหนึ่งครับแล้วจากนั้นให้เรากดคำว่าทับผม แล้วเขียนคำว่า game mode ครับอ่ามันจะขึ้นให้อยู่แล้วเราก็กดนี้ไปครับผม game mode อ่าเราอยากได้ครีเอทีฟใช่เราอยากได้แบบเป็นโหมดอมตะแบบบินได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็กดวรรคบรรทัดผมแล้วก็ เลือกอันที่สองครับครีเอทีฟผมครับแล้วก็กด enter ครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้เป็นอมตะเรียบร้อยบินได้อะไรได้หมดเลยผมประมาณนี้เลยผม ก็มัน trick เล็กๆน้อยๆหลายคนยังทำไม่เป็นผมเพราะ Minecraft เวอร์ชันใหม่มันมันยุ่งยากกว่าเดิมหน้าเมนูมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยผมนะ เนี่ยผมตีบล็อกครั้งเดียวเนี่ยแม่งเลย ตีครั้งเดียวแบบเละเลยเออแบบหายกับตาเลยผมโอเคประมาณนี้ครับ แล้วก็อ่าตรงนี้สำคัญผมไปเราสามารถเอาของอะไรมาสร้างก็ได้มีบล็อกหลายอย่างมีบันไดมากมายผมครับ ก็ มีบล็อกมากมายนะเราอยากจะเอาใส่ก็ใส่ได้ครับมีดาบมีแอปเปิลขนมแล้วมีเครื่องเจาะเพชรคุยขุดเพชรอะไรอย่างเงี้ยผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมเอาอะไรก็ได้ครับผมนะเอาอันนี้ก็ได้ไม้ผมไม่ไม่เอาเด็ เอาเนี่ยเออ อ่ะ ก็วางได้ปกติครับ ไม่ใช่นะปุ่มไอ้ปุ่มลูกลูกกิ้งเมาส์กูมันเสียกูเลยต้องใช้คีย์บอร์ดแทนผมครับเนี่ยวางได้ปกติครับแล้วก็ แล้ววิธีการปรับความง่ายใช่ไหมครับก็ง่ายๆครับ ถ้าเวอร์ชั่นก่อนนะทุกคน เอ่อมันมันจะปรับเขาเรียกปรับการปรับระดับง่ายหรือหรือยากเนี่ยมันจะปรับด้านนอกไม่ได้ทุกคนมันจะปรับได้แต่ด้านในแต่รอบรอบนี้ปรับได้ทั้งด้านนอกด้านในครับผมเรามาสอนกันเลยครับมา เป็นการสอนสองอย่างเลยผมก็อันนี้ easy อยู่ใช่ทุกคนแล้วกดปุ๊บ อ่าตัวนี้ปลอดภัยแล้วทุกคนแต่ผมจะ easy เปิดไปดีกว่าผมเคเดิมๆมันนั่นแหละผม โอเคโอเคครับสำสำหรับ ใครที่ที่รู้ว่าเทคนิคนี้นี้ดีก็ก็ดีแล้วผมเอาไปประยุกต์ใช้กันได้แล้วไปบอกต่อกันผม แล้ววิธีการเปลี่ยนกลับเป็น survival ทำไงครับผมก็กดตัว T เหมือนเดิมครับ แล้วก็ กดทับเหมือนเดิมครับแล้วก็ game mode อ่าขึ้นมาแล้ว แล้วจากนั้นวรรคเหมือนเดิมครับอ่าเราอยากได้อ่ะเราไม่อยากเอา creative แล้วอยากเป็นโหมด survival survival ก็นี่เลยผมเอาชีวิตรอดก็ เลื่อนมาด้านล่างสุดครับกดเข้าไปครับผมกด enter ครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้เป็นไม่ได้เป็นอมตะแล้วเนี่ยไม่สามารถบินได้แล้วผมเพราะว่าผมได้ปรับโหมดเอาชีวิตรอดแล้วผมโอเคครับแล้วก็ผมจะแนะนำทุกคนเวลาเล่นเสร็จนะผมก่อนจะออกให้ปรับโหมดที่ตัวเองชอบใจแล้วอยากจะจะปรับใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นให้คุณกดที่ option ครับเดี๋ยวนะไม่ใช่เด อ๋อ อ๋อใช่ครับใช่ใช่คือ อ๋อรู้แล้วไอเวอร์ชันนี้แม่งสองสองไอหนึ่งจุดยี่สิบจุดสองมันไม่ใช่อะไรคือก็คือ คุณคุณเล่นเสร็จใช่ไหมครับก็กด save ออกได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าพอเราเปิดเกมมาใหม่ครับเราก็ทำเหมือนเดิมอ่ะไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมทำให้ดูใหม่เดี๋ยวผมออกให้ดูเลยออกมามา กดกดออกก่อนนะผม save โอเคครับ อ่าเรากดเข้าไปใหม่ครับ น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมมั้งกูว่านะน่าใช่ผมโอเคครับ รอแป๊บเดียวโอ เคไหนดูดิ ครับอ่าเห็นไหมพอเราเข้ามาปุ๊บเราต้องมาเปิดใหม่เหมือนเดิมครับก็ง่ายๆครับกด Open LAN ครับนี่ออฟเหมือนเดิมครับอ่ากดปุ๊บ Start LAN World โอเคอ่าเหมือนเดิมครับเป็นไง แล้วก็กดตัว T ครับทับ slash ผมเออ game mode อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยแค่นี้ผมง่ายๆครับ โอ้ผมเพิ่งผมไปรู้รู้ไม่ได้ไงครับเพราะผมไปดูฝรั่งเขาเขาสอนผมก็มาบอกเอามาบอกคนไทยด้วยกันอย่างผมเนี่ยแหละครับโอเค โอเคครับ โอเคถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมลงกดแชร์ด้วยครับเคเจอเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปหน้าครับ